สาวเศรษฐีหยาดย่อยคิดคอยคอยอยู่ในใจไผสีนาไปนำเอาเขา พาพอเจ้าโกธาตามไปมาบ่พอจังได้ให้น้อยนอมานาลีไปขอพรจากพาฤาษีอยู่ในธรรม ลูกไปขามในผาจังได้มาเม็ดเขาจังได้เว้าต่อกันมา มีพญาปัญญาอันลำเลิศคนจังเกิดมาหลายคนบ่ตายพอมีเขาจังเป็นจังได้เป็นพระพุทธเจ้ากูกู พระบุญชูถวายบาทจังฉลาดคนเฮา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย น้อง ทั้งข้าวเจ้าและข้าวเหนียวเจ้าอย่าเดี่ยวไปทั้งอื่นเจ้าอย่าตื่นไปใส่ อย่าไปไกลจากตาเจ้าอย่าว่าคนมาเยี่ยมเจ้าอย่าตีคนมาเหยียบเจ้าอย่าเปรียบเป็นดินดอนคนนอนซ้อนบ่อึดอยาก คนเหลือหลากโลกาเชิญเจ้ามาอยู่ในเราคนกินข้าวโภชนา แม่นมีผลากะบ่แล้วแม่นมีเจวกะบ่เอาคนมาเศร้าซองสออ่อนซ้อนนอโภชนัง กินยี่ยังบ่ทอเจ้าบ่ทอเขาเขาขาวใหญ่เป็นสาวและเป็นบ่าวเขาบอกกล่าวกันมา เขาอยู่นะเอาใส่เราเอาเขาเอาเจ้ามานอนเฮียนปีถึงปีเดียนได้เลี้ยงลูกเอาเข้าปลูกหอดเข้าปัดล้านเป็นข้าวสารอยู่ในตาเอามาหนึ่งหวดลายสองหอมห้องหืนเฮาจังเจ้าอังเอาเจ้าเลี้ยงพาเทลา จังเอามาทำบุญตักบาตรบ่ได้ขาดพระตถาคตา มีปัญญาคนใดจินเขาคุณของเจ้าเหลือแผ่นสุทาง เหลือทาลาสมุทรแม่น้ำคนถูกกรรมจึงแข็งแรงคนมีแห้งกินเขาทานบอก ของอยู่นอกบ่แมนคนเฮา เขาก็เอาหมูหมาเป็ดไก่เอาเขาเอาใส่ห้ำเจ็บห้อยดินสัตว์เจ็บกินตามมีตามเกิดแสนประเสริฐกว่าสิ่งทั้งปวงยามเป็นห่วงเขาได้เจ็บเจียว ยามเหี่ยวเปลี่ยนเฟียงใบเหลียงเอามาผุงมุงเถียงมัดได้บ่แตกบ่ได้แจกไปใส่มาใส่คือดังใจมุงเฮียนกะได้ ทั้งเถียงหลังใหญ่มุงเกืองเกินนาอยู่เถียงนาอาศัยบ่ขาดบ่ประมาทคุณโภชนัง เอามาวางใส่เราเต็มอ่างจังได้นั่งว่าหมูมามุนมา ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย น้อง ขวัญเจ้านอนอยู่ทงน้ำเฉียดตาน้ำขวัญมอมาไปน้ำเฉียดโม ยาเอา น้ำหมูปูทามนางข้าวเจ้าทั้งนางข้าวเหนียว ก็ให้มาซาเมื่อนี้วันนี้ต้นบ่เฉียวนั่นแม่นข้าวกำต้นตำตันแม่นแม่นข้าวดอต้นงองอนั่นแม่นข้าวง่วงสร้างดังสับวางนั่นแม่นข้าวมันปู งามปูหลูนั่นแม่นข้าวขาวใหญ่ เอาดำใส่หน้าทาม เกินงามเลาะห้องห่วงเพิ่นกองเป็นพวง ขวานเจ้านอนอยู่ทงน้ำหุ้ม นอนน้ำปูทั้งจีหลอดเชิญหน่อยนอบมาอยู่ในช่างเชิญนาคำนางมาอยู่เล่าเจ้าอย่าเศร้าเสียสี ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย น้อม ขวัญเจ้าตกอยู่น้ำในตมขวัญเจ้าชมอยู่ไห้ขวัญเข่าใหญ่เข่าปลาเฉงอย่าไปเสงน้ำมูอย่าไปอยู่น้ำปลาอย่าอยู่หน้าแดดฮ้อนให้เจ้าย้อนงูมา วิทปากป่าให้เจ้ามาไว้วองอย่าอยู่ห้องในถ้ำ ให้เจ้าตามมาอยู่มารวมหมู่น้ำกันขวัญเจ้าไปทั้งกำดินดำแม่น้ำกำขวัญเจ้าน้ำหมู่มากุลาพลในเตามา นกกระจิบเขาสิตอดพวกนกขอดที่คาบหนี ถึงเดือนปีจังออกจากเรา เสียวเจ้าวานนาท่ามเจ้าสีงามกว่าเก่าเอาไปให้หน้าเราดงดอนคนนอนซ่อนต้นกอง เอาไปหน้าห้องและหน้าท่ามคนก็ตามเจ็บมาจนเจียงให้เจ้าได้เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานให้ได้กินท่านสืบต่อได้สั่งต่อศาสนา ให้เจ้ามาสาเมื่อนี้วันนี้ว่ามาเด้อขวัญเอ๋ย น้อมนามาอยู่ช่างมาอยู่ทางเราไอ เบิ่งข้างไก่สวดเหลวงามหลาย ทางไก่หวายตัวลายคงนงค้างมันกงคือเจียวเหล็กแหลมตาเฮาแนมฝนดีปีนาหมอสูตรว่าพามสูตรขวัญมา เป็นราคาข้าวเหนียวข้าวเจ้าจังบอกกล่าวว่าอุอะมุมามหามุนมังโพชะ นังขพัชชิขมังสาธุ <laughs> ผมแม่เจ้าโคศพผู้เป็นควนเขา เจ็บมาใส่เหล่าใส่เฮียลูกหลานกิน ท่านเสียบ่ขาดบ่ได้ประมาทคุณแม่โพศพ เพิ่นเสกมนต์เรียกเขาเพิ่นเอิ้นแม่เจ้า ไปอยู่เหล่าอยู่เฮีย ให้แม่เจ้าอุดหูไว้อย่าฟังเสียงอย่าฟังสำเนียงของโจรลักเขา ให้แม่เจ้ารับขับไล่มันหนีขอให้เขาเฮาอยู่สวัสดีบ่ได้สิ้น กินบ่ได้บกจกบ่ให้ลงด้วยบทบาทประคาถาวามาคโยมะวโยสัปปกาลังนะชียันติสาธุ <laughs> ครับกะ แล้วเดี๋ยว
ลำดับต่อไปนะคะเรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะคะได้
แล้วเดี๋ยว
ปักธูปในเครื่องบวงสรวงเรียนเชิญค่ะ
ครับต่อไปนะครับท่านประธานพิธีนะครับก็จะได้ทำพิธีปักธูป นะครับที่เครื่องบวงสรวงนะครับ
หลังจากที่หมอพราหมณ์นะคะได้สวดบูชาพระแม่โพธิ์ศพและสู่ขวัญข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะลำดับต่อไปท่านประธานในพิธีจะได้ปักธูปลงยังเครื่องบวงสรวงค่ะ
หลังจากนั้นนะครับก็ ทางด้าน ผู้ที่นุ่งขาวห่มขาวนะครับจำนวน500คนนะครับก็จะได้ขับร้องสารพันยะบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพนะครับหลังจากที่ท่านประธานได้ปักธูปเรียบร้อยแล้วนะครับ
เครื่องบวงสรวงนะคะก็จะประกอบไปด้วยผลไม้และของหวานที่เป็นสิริมงคลนะคะ เป็นการบูชาพระแม่โพธิ์ศพนะคะในประเพณีบุญกุ้มข้าวใหญ่และของดีอำเภอบ้านไผ่ประจำปี 2559 ค่ะ
ครับนอกจากท่านประธานนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นแล้วนะครับที่ได้ ปักธูปอยู่ขณะนี้ก็จะมีทั้งท่านดร.นายแพทย์เปรมศักดิ์พียยุระนะครับท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านไผ่นะครับ
ท่านร้อยโทปรีชาพลพงษ์พานิชนะคะอดีตท่านสสจังหวัดขอนแก่นค่ะ
ครับก็ทุกภาคส่วนครับร่วมกันนะครับวันนี้ ถือว่าเป็นสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานในพิธีและคณะเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับท่านประธานพร้อมด้วย คณะก็จะได้ประจำที่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลำดับต่อจากนี้ไปครับ
ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะผู้เข้าร่วมพิธีพราหมณ์นุ่งขาวห่มขาว500ท่านนะคะจะขับร้องสรพัญญะพระแม่โพธิ์ศพเรียนเชิญค่ะ
เป็นการบวงสรวงพระแม่โพธิ์ศพนะครับในลำดับต่อจากนี้ไป เรียนเชิญครับ
บาดนี้จะได้กล่าว ตามเรื่องราวแต่โบราณ
สืบไป เป็นตำนานบุญคุณลานในเดือนยี่ ชาวนาขอย นบแม่โพศพคุณมากมี
ญาติไว้เป็นประเพณีในเดือนยี่บุญคุณลาน
บ้านไผ่เฮานี่นา บุญนำพา มารวมกัน ฉลองบุญคุณลานตุมโหมกันในวันนี้ พวกเราแสนดีใจ สืบต่อไว้เป็นประเพณี เดือนมกราของทุกปี จัดให้มีบุญกุมข้าวยาย ทุกหน่วยงานก็พร้อมเพียงสืบต่อเนื่องให้คงไว้ แม่โพศพมีมากมายชาวนาไทยน้อมศรัทธา บุญคุณหาได้ปานคุณแม่นานขอบูชา ตำนานแม่มีมาขอบูชาสืบต่อไป ตำนานแต่โบราณมา ขอบูชาสืบต่อไป
ค่ะที่จบลงไปแล้วนั้นนะคะเป็นการขับร้องสารพันยะพระแม่โพธิ์ศพค่ะ
คำย้ำสอนในชนคนชาวพุทธ บริสุทธิ์ผุดผ่องละอองใส ให้คิดดีพูดดีทำดีไป จิตผ่องใสในบุญหนุนนำพา
ยึดศีลธรรมนำใจให้ถึงแก่น อย่างหนักแน่นในพระพุทธศาสนา หมั่นสวดมนต์กราบไหว้พระศาสดา จะนำพาสุขซึ่งตรึงชีวี ลำดับต่อจากนี้ไปนะคะจะเป็นพิธีกรรมทางศาสนาขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการศรีหนาถสุจชารีเป็นผู้ดำเนินการในขั้นตอนต่อไปเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอ ขอบคุณคุณเจริญเพ็งมูล และคุณประพินพิษพัวโสภิตนะครับพิธีกร ทางพิธีการทางโน้นนะครับครับก็ขอนำท่านผู้มีเกียรติพี่น้องชาวบ้าน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านนะครับเข้าสู่คุ้มวัฒนธรรม อำเภอบ้านไผ่นะครับเพื่อที่ จะร่วมกันประกอบพิธี ทางศาสนา ในโอกาสนี้ก็ขอกราบเรียนเชิญ ท่านประธานพิธีกรรมทางศาสนา ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาขอนแก่นเขต2ท่านทองหลัดจตุจันทร์ได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยเชิญครับ ใครจะประสานไมค์ให้สักนิดนะ กล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ วาคาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ มะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหะ ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สา
ธุสีเนนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายปริตังพรูทะมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายปริตังพรูทะมังคลัง
ผลิตวานาเมตังสเมตาภทันตา อวิกิตจิตตาปริตังพนัน ตุ สักเคกาเมจรูเปคิลิสิขรตเตจันตลิเค วิมา เน ทิเประเทจักขาเมตรุวนะขหะเนเคหะวะทุมหิเขเต ภูมาจายันตุเทวาชรธะลวิสเมยขคันธพนา คา เตทันตาสันติเกยังมุนิวจนังสาทโวเมสุนันโต ธรรมัสสวนกาโลยัมภทันตาธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา ธรรมัสสวนกาโลอายัมภทันตา บัดนี้ พระสงฆ์ทั้งหมด จะได้สาธยายพระสูตรที่เรียกว่าพระปริตร เพื่อขจัดปัดเป่าทุกภัยและโลกเพื่อความเป็นสิริมงคลแด่ท่านทั้งหลาย และเป็นการฉลองสมโภชบุญกุ้มข้าวใหญ่ของดีอำเภอบ้านไผ่บัดนี้ก็ขอทุกท่านได้ตั้งใจเป็นสมาธิ รับฟังพระสงฆ์สวดพระปริตรสืบต่อไป โมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัม
พุท
ธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสร
ณัง
คัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสร
ณัง
คัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสร
ณังคัจฉามิตติยัม
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสร
ณัง
คัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธรร
มั
คาตาเสวเตนิทานโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสรเททิโนนะโมโอ
มาตยา
ราธาสรัตนาตยาสสาธุกังนะโม
โอ
มากาติตาสตาสวัตุตยาสปินะโมกาลาปภาเวนวิคาฉันตุอุปัทวา
นะโมกาลานุภา
เวนัสวัติโหตุสัพพทานหโมกา
ลา
สเตเชนทวิติเมโหเม เตชวะตโปจะพระมจริยันจะอริยสัจจานทัสสนังเนพานัสสจิกิเล
ยา
จะเอตัมมังคลโมตมังโห
ทัส
สโลก